เนี่ยมันคือหายนะเลยแหละ ต้องเปิดดวงสองคนที่พลาดตอนนู้นจะกลับมาพลาดอีก พลาดซ้ำพลาดซาก จากพื้นดวงเนี่ยไม่ควรขึ้น อยู่ในที่ที่หนึ่งที่ทุกคนรอขย้ำทั้งหมดแล้วอะคนที่โปรเทคอะคอยขย้ำอยู่ด้วย บอกเลยว่ามีคนรอเสียบ มา ต่อดวงนายกคนใหม่จะบอกว่าภูมิใจที่ประเทศเรามีนายกสวยระดับโลกสวยมากแล้วก็เก่งด้วยคือจริงๆมันเป็นเป็นหน้าเป็นตากับประเทศไทยมากเลยเนาะโหสวยมากเป็นนายกที่สวยสง่ามากๆเลยอะคือถ้าเขามีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่านี้อะเชียร์สุดตัวเลยที่เราเคยพูดกันเนาะว่าคนก่อนหน้ามันก็เหมือนเป็นหุ่นเชิดแล้วตอนนี้นี่ไม่รู้จะยิ่งจะใช้คำว่าอะไรอีกจะ double puppet หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าอะไรแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำร้ายตัวเองกันขนาดนี้ <laughs> ขอใช้คำนี้เลยเนี่ยมันคือหายนะเลยแหละการเมืองครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาเดิมพันกับตระกูลเขาเลยนะก็เลยแบบว่าเขาใจเด็ดมากๆมากๆเลยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะถูกตัดตอนนะตอนนี้แล้วก็จบเลย จริงๆดวงอ่ะคือไม่ควรแล้วก็ไม่ถึงดวงจากตอนแรกเลยเนี่ยคือตอนนี้หนูต้องเปิดดวงสองคนก็คือนายกตัวจริงกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ดูคู่กับพ่อเขา
ค่ะ
พ่อเขาก็เจอคดีอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะก็ระหว่างที่คุณอุ๊งอิ๊งยังเป็นอยู่แล้วใกล้ๆจะล้มทุกคนจะมาถล่มทั้งคุณพ่อคุณอาคุณลูกครบตอนนี้หนูเลยมองว่าเหนื่อยอะสงสารเหนื่อยแล้วก็ห่วงมากๆเลยว่าลูกผู้หญิงอายุแบบนี้ค่ะอยู่ในที่ที่หนึ่งที่ทุกคนรอขย้ำทั้งหมดแล้วอะคนอื่นเป็นผู้ชายยังสู้ไหวนะแต่ตรงนี้คือแบบต้องให้คนอื่นคอย protect แต่คนที่ protect อะคอยขย้ำอยู่ด้วย
เขาปีเสือนะคะเขาต้องขย้ำคนอื่นไม่ใช่คนอื่นขย้ำเขา
แต่เขามีเสืออยู่แค่คนเดียว <laughs> เขามีเสืออยู่แค่คนเดียวนะคนรอบข้างก็ไม่ใช่เสือขนาดนั้น
ที่ดวงพ่อเขาน่าจะคอยช่วยอยู่
ใช่ค่ะ
คอยดูเกณฑ์การเมืองให้อะไร
แต่อย่าลืมว่ามีเกณฑ์พลาดหลายรอบมากนะคะดวงของคุณพ่อเนี่ยพลาดจากคนใกล้ตัวที่เข้ามาแล้วทำให้ไว้ใจพลาดซ้ำพลาดซากที่พลาดตอนนู้นที่จะต้องออกไปรอบหนึ่งจะกลับมาพลาดอีกแล้วคนกลุ่มเดิมด้วยขอเตือนแบบนี้เลยใช่ค่ะท่านก็ต้องระวังก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มแล้วอย่าคิดว่าแบบที่คิดว่าเป็นร่วมๆกันอะนะแล้วเข้ามาแล้วคิดว่ายังไงก็ยอมอะยอมให้ขึ้นอะอย่าคิดว่าตอนนี้มันคือการขึ้นที่แบบมันสวยงามแล้วมันจบแล้วอะแต่มันคือการขึ้นแค่แบบอ่ะขึ้นให้มันจบๆไปเดี๋ยวคนอื่นได้ดีดขึ้นมาเพราะไม่งั้นมันเปลี่ยนโทนไม่ได้
มันดีเกินไป
อันนี้ดวงมันขึ้นแบบนี้
แล้วตัวนายกหญิงต้องระวังเรื่อง
ก็ต้องฟังคุณพ่อไม่ฟังก็ไม่ได้ดูจากอย่างนี้คือจริงๆจากพื้นดวงเนี่ยไม่ควรขึ้นควรจะสละให้อีกคนนึงให้เป็นผู้ชายมีอายุขึ้นแต่ทีเนี้ยรับช่วงก็แสดงว่าต้องฟังคุณพ่อมากๆเพราะฉะนั้นเรื่องต่อๆมาเนี่ยก็ต้องฟังแล้วก็น่าจะขัดไม่ได้ด้วยดวงคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาเนี่ยมาเรื่องของการเป็นนายกเป็นอะไรเงี้ยได้จะอยู่นานไหมมีเกณฑ์อยู่นานกว่าท่านเศรษฐาอยู่แล้วแต่การลงไม่ง่าย ถึงเวลาแล้วตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองอยากถอยถอยไม่ได้
อ๋อแบบขึ้นหลังเสืออย่างเงี้ย
ใช่ค่ะถอยไม่ได้
หมายถึงว่าอยู่นานที่นานถึงปีเจ็ดสิบไหมคะ
ถึงค่ะดวงมันเป็นแบบนี้ค่ะขออนุญาตพูดเป็นสองแบบแบ่งให้ให้ชัดเจนเนาะแบบแรกก็คือมาแบบท่านเศรษฐาไม่ได้ลงแบบนี้มาแบบมีการเปลี่ยนเพราะจำเป็นต้องเปลี่ยนไม่ได้ปลดลงมีการถอนเองไม่ได้ถูกปลดอันนี้คุณอุ๊งอิ๊งอาจจะอยู่ได้ประมาณปีถึงปีครึ่งแต่พอมาเป็นการปลดแบบนี้ถือว่าคุณอุ๊งอิ๊งได้ขึ้นอย่างถูกต้องเลือกตั้งมีการโหวตชัดเจนมีสิทธิ์อยู่ได้ถึงปีเจ็ดสิบแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเงินพอหรือเปล่าแต่หนูคิดว่าพออยู่แล้วไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่ามันมีขึ้นมาดวงมันมาแต่แบบนี้เลยอะแล้วก็แบบว่าคือมันจะมีช่วงของการที่จะคุยกันอีกทีนึงคือช่วงกลางเดือนกรกฎาปีหน้าว่าจะอยู่ต่อต้องทำยังไง
เขาจะโดนคดีอะไรเหมือนคุณเศรษฐาหรือว่าพ่อเขาหรืออาเขาไหมคะ
หนูคิดว่าน่าจะน่าจะทำอะไรไม่ได้น่าจะทำไม่ได้เลย
ก็นี่มัน
เอามองจากดวงเอามองจากดวงก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นคือนโยบายมันเพี้ยนกลืนน้ำลายตัวเองมาส่วนหนึ่งแล้วทีนี้เราไม่รู้จะกลืนอะไรละแล้วก็เดี๋ยวก็จะต้องมาหาทางให้เงินสะพัดหาเงินสะพัดจะวนกลับมาเรื่องเดิมก็คือเอาต่างชาติเข้ามาเอาของไทยออกไปขายข้างนอกซึ่งของไทยก็จะมาจากบริษัทใหญ่ก็รวยกระจุกอีกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเริ่มกลับมาบูมเรื่องอสังหาซึ่งอสังหาจะเป็นแค่กลุ่มที่เจ้าของใหญ่ๆแล้วก็เรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะกลับมาบูมเรื่องที่มันอยู่ในลูปของเขาทั้งหมดเลย หนูไม่ได้กลัวรัฐประหารหนูแอบกลัวเรื่องของการที่อยู่ดีๆต้องมีนายกทดแทนหมายความว่ามันมีเหตุที่ต้องพอสไว้ก่อนในเรื่องของการทำงานตรงนี้แล้วก็บอกเลยว่ามีคนรอเสียบถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะมีคนรอเสียบตอนคนคนนั้นอายุเจ็ดสิบสามปีเจ็ดสิบพี่จำได้ไหมว่าหนูเคยพูดว่าคนเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด
อ้าว แล้วมั้งคะ
ยี่สิบเอ็ดจะเด่นคุณอุ๊งอิ๊งก็ยี่สิบเอ็ด
เลขสองหนึ่ง ใช่คนนั้นก็ยี่สิบเอ็ดมีนาใช่ไหม
ใช่แล้วดวงเขาขึ้นอุ้ยขนลุกเออ
แต่ก็มีสิทธิ์กลับได้เนาะ
ตอนนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ณเวลานี้เลยค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝั่งฝั่งคุณอุ๊งอิ๊งไม่พลาดอะไรนะก็ยังพอจะตัดโอกาสของคุณลุงสุดที่รักหนูได้แต่ถ้าฝั่งคุณอุ๊งอิ๊งพลาดหรือคุณพ่อเขาพลาดเนี่ยวันนี้ขึ้นแน่นอน
ที่บอกว่าคุณลุงอาจจะมีโอกาสได้กลับมาหมายถึงก่อนปีเจ็ดสิบใช่ไหม
ก่อนด้วยแล้วก็ปีเจ็ดสิบเนี่ยคือปีที่ต้องใส่เครื่องราชเต็มยศพอดูคุณนาหน้าขาวของหนู อยาก
เห็นออร่าจับมาตั้งหลายเดือนที่ผ่านมานะเป็นที่ฮือฮากันมาก
ใช่ค่ะแต่ออร่าสู้กับตอนที่เลือกตั้งไม่ได้นะแต่บารมีเพิ่มขึ้นตอนนี้สั่งสมบารมีไปก่อนแล้วก็รออีกครั้งหนึ่งก็คือหลังจากที่น่าจะเป็นพวกมีสีขึ้นแล้วถึงจะได้ขึ้นคุณอาหน้าขาวเนี่ยก็จะพวกซ่องสุมกำลังทั้งหมดเลยถึงเวลาก็ต้องอะไรก็ต้องคุณน้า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 ไม่เป็นก็เหมือนเป็นอยู่แล้วแต่รอบนี้ก็คือเขาก็เกรงใจคุณพ่อของอะไรใช่มองไปมองมาเนี่ยคุณนาน่ากลัวกว่าท่านอีกปอหนึ่งอีกนะท่านโดเรมอนสุดที่รักของหนูเนี่ยแล้วทรัพย์เขาเพิ่มขึ้นกว่าจากที่ไปเคยดูตอนนู้นเมื่อปีที่แล้วคุณลุงโดเรมอนของหนูตอนนั้นยังเยอะพอมาตอนนี้แพ้คุณน้าหนูแหละหลายเท่าด้วย ไหว้ศาลหลักเมืองหนักๆเลยค่ะไปฝากเนื้อฝากตัวตามจังหวัดที่เคยมีวังเก่ามาก่อนอย่างเช่นนครสุโขทัยอยุธยาอย่างเงี้ยค่ะควรจะไปศาลหลักเมืองแบบนั้นไหว้พระศิวะกับพระแม่ลักษมีแล้วก็ของคุณอุ้งไหว้พระแม่กวนอิมเยอะๆงดทานเนื้อวัวได้ก็จะดีมากๆจะช่วยพื้นดวงได้ ถ้าถ้าคุณวิ่งออกต่างประเทศบ่อยออกนานๆต้องเราต้องคอยเช็คกันดูว่ากลับหรือเปล่าอย่าไปนานๆเพราะว่าเรื่องที่จะโดนไม่ได้โดนว่าออกไปต่างประเทศบ่อยแต่จะโดนในเรื่องของว่าออกไปเนี่ยรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราออกไปแล้วก็มันมีเรื่องของการที่อยากจะมาจับขั้วรวมพรรคระหว่างหนุ่มสาวรวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็บอกตรงๆว่าก็ระวังฝั่งนู้นนะโดนหักหลังละกันโดนแน่
พรรคประชาชนเหรอคะ
ใช่
จะโดนสาวหักหลัง
ใช่เขาจะไปคุยเพื่อขอรวมกันหรือมาจับมือกันจะมาทำสัญญาอะไรด้วยกันถึงเวลาเราไม่ได้เป็นไปตามนั้นอีกเขาจะพยายามทำเพื่อให้การเลือกตั้งหรือการทำอะไรทุกอย่างเนี่ยในครั้งหน้าๆหรือการปฏิบัติงานของเขาเนี่ยหมดปัญหาหรือให้เหลือปัญหาให้น้อยที่สุดโดยการดึงทุกคนมาอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไม่รู้เลยว่าจะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลถึงเวลามันคือพวกเดียวกันหมดเลย